สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุขคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดียามเช้าครับเช่นเคยครับอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผมวันนี้ หลังจากฝนตกครับฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนครับตอนเช้าบ่ได้ตกเลยครับเด้อตกแต่เมื่อคืน นี่ครับ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน ทำให้ น้ำ แฉะในโกดัง บนสายัณต์ซาวด์ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผม นะครับช่วงนี้ก็ ว่างการว่างงานครับผม บ่ได้ไปไสมาไสแล้วครับเดินไปเดินมาเดินมาแล้วก็เดินไปอยู่ แถวแถวอ้อมแอมอยู่โกดังนี่แหละครับ เพราะบ้านกับตัวดังกับติดกันเนาะครับเนาะ อ่าก็ แจ้งข่าวแจ้งข่าวในโกดัง มีความเคลื่อนไหวอะไรวันนี้ ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรครับ แต่วันนี้กะทีมงานกะสิล่อแต่เสียงกลาง ของ รถติดเครื่องเสียงอุบลสายัณต์ซาวด์ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดจุดสิบสองล้อครับ ที่จะไป ปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่าวันนี้ก็ล่ออีกครับทีมงานก็ว่างล่อ มันบ่แล้วนะครับนอกจากกล้าใจให้มันแล้วไว้ไว้สิได้มาเฮ็ด สิได้ฟ้าวไป บ้านพัก สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะ ดีอกดีใจตื่นเต้นพร้อมเลยครับ ที่สิได้ไปวงใหญ่นี่มันก็ อลังการนี่ดีครับขันเครื่องเสียงอุบลสายัณต์ซาวด์ได้ไปก็วงใหญ่วงสาวน้อยนี่เป็นวงหมอรำดังครับผม วงใหญ่ ทีมงานเฮา ได้ไปนำก็ได้มีชื่อมีเสียงนำเนาะครับเนาะอุบลสายัณต์ซาวด์ ครับผม เช่นเก่าเช่นเคยครับขอบคุณบอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหลายๆครับที่ เอิ่นใส่เอิ่นหาอุบลสายัณต์ซาวด์ไปรับใช้ครับผม หาเครื่องเสียงไปว่าท่านก็เอิ่นใส่ในเด้อครับเด้ออุบลสายัณต์ซาวด์เฮาเตรียมพร้อมเสมอสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แม่นบ่ว่างก็ทับทำตัวให้ว่างครับ ว่างชุดนึงบ่ว่างก็ต้องไปอีกชุดนึงไปให้ได้ครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับก็เคยไปร่วมงานเพิ่นบางปีก่อนนี่เนาะ ไป อ่าช่วงเพิ่นเครื่องเสียงเพิ่นทันได้เพิ่นทันแล้วเนาะสร้างเครื่องเสียงวอเทคเพิ่นทันได้เฮาก็ไปงานนำเพิ่นงานหลายงานเติบเนาะครับเนาะ เออ กลับมาอุบลสายัณต์ซาวด์ก็ได้ชื่อได้เสียง ไปกับ หมอลำวงดังเนาะครับเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่น กับงานการเพิ่นหลายครับ คิวงานปีนี้ปีหน้าปีฮื้อนี่มันเต็มเบิดแล้วบ่ครับโอ้ยเขาว่า ไปไปกระจองไปปิดวิกไสคนกระเบิง หลายครับปิดวิกไสก็บ่ขาดทุนเนาะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผมเออ รถจอดเต็มโกดังคือเก่าครับเพราะว่าช่วงนี้งานการ จะน้อยลงเพราะว่าสิเข้าพรรษาแล้ว สิเข้าทั้งพรรษาแล้วก็ หน้าฝนน้ำแน่ครับ แต่ช่วงนี้มันเป็น ช่วงสิเข้าพรรษางานการกับบ่ค่อยหลายปานใดครับเจ้าภาพกับบ่ค่อยมีครับเพราะว่า ว่าท่านสิจัดงานหยังเนาะช่วงพุ่นน่ะกฐินบุญกฐินพุ่นน่ะบุญบั้งไฟก็เริ่มเบิดแล้ว นะครับเนาะ บุญบั้งไฟก็เริ่มเบิดอ่าปุ่นนะดังตุลาปุ่นนะครับ บุญกฐินเนาะครับเนาะ งานการก็สิเริ่มมีหลายช่วงนี้ก็มีแต่ปิดวิกครับเล็กๆน้อยๆแถวกรุงเทพนะครับทิ้งมาเท่ากับไปกับปฐมบันเทิงศิลป์ชุดหนึ่งนะครับเจ็ดแปดเก้าก็ผ่านไปได้ดีครับว่าคนเบิ่งกันหลายครับ สำหรับเครื่องเสียงอุบลไซน์ซาวเฮาไป สร้างชื่อสร้างเสียงทางกรุงเทพอยู่ช่วงนี้ครับไปกับปฐมบันเทิงศิลป์มินิคอนเสิร์ตครับโอ้คนกับเบิ่งหลายเติบครับผม อ่าขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ ที่ติดตามชมเครื่องเสียงอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผม อ่า ตีชมมาได้เลยว่ามวนหรือบ่มวน บอกกันเข้ามาครับผมอ่าถ้าบ่มวนเท่ากับปรับปรุงอ่าเนาะครับเนาะ ปรับปรุงให้แต่มันมวนเนาะครับเนาะ ก็เช่นเคยครับ อุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เวทีเครื่องเสียงมีให้บริการทุกระดับราคา ตั้งแต่ห้าพันไปหอดสามสี่หมื่นผลนะครับหาหมื่น เอ่อเวทีหน่อยเวทีเล็ก เวทีจิบจิบมินิ มินิ แล้วก็ เอฟ แล้วก็ ออนทัวร์นะครับเวทีขนาดกลางขนาดย่อมเย่าครับ มักราคาถือราคาแพงกับติดต่อเข้ามากับท่านอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับผม มักราคาแบบใดราคาถือราคาแพงก็ว่ากันครับ จัดไปตามงบ ตามงบประมาณจ้างมาเท่าไรเอาเบิด ทั้งเครื่องเสียงทั้งหมอลำนักดนตรีได้เบิดครับนะ หนังภาพยนตร์อุบลสายัณต์ซาวด์ก็มีจอ แอล อี ดี ก็มีครับผมเต็มรถด้วยจอ แอล อี ดี โครงทัดอลูมิเนียมเราก็มีให้ รับเช่ารับ ให้ไปติดตั้งให้ก็ได้ครับโครงทัดอลูมิเนียมอ่า จอหนังฟิล์มจอหนังดิจิตอลมีเบิดครับเนี่ย ตู้เก่าตู้ ก็มีขายอยู่มั่งครับแต่ว่าก็ บ่รู้ว่าสิขายบ่ช่วงนี้ก็ ต้องติดต่อท่านอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์นะครับ มีหลายอยู่ครับชุดเก่าๆแต่ว่าส่วนมากก็บ่อยากขายดอกเพราะว่าเพิ่นเอาไว้สำรองคือแบบ เฮา ดอกขาดดอกหยังเนี่ยนี่ก็ได้มาเปลี่ยนนรถนะครับ อะไรรวดเร็วทันใจออกการออกงานเลยนะครับเนาะอ่า ครับรถแห่ รถแห่เฮาก็ว่างนะครับเรือรถแห่ใหญ่รถแห่น้อยว่างครับ มีข่าวดีคือตอนนี้อาจารย์สายัณเรา ซื้อ รถสิบสองล้อจะไปทำรถแห่นะครับ เป็น ระบบไฮดรอลิกเหมือนกันครับ สามารถไปตั้งเด่นแล้วก็หันออกทั้งข้างเลยครับโครงการเป็นรถก็เอาไปได้แล้วครับเอาเขาอูเอกซ่าแล้วครับผม รอติดตามชมนะครับ พุ่นละ หลายเดือนเติบพุ่นละจังเสียเนาะครับเนาะระบบมัน ระบบไฮดรอลิกสามารถหันตั้งวิตั้งรถใบแล้วก็มีวิธียืดออกมาปั๊บแล้วก็มีเอาหันน้ำพ่วงไปทางหน้าเลยเนาะครับเนาะโอ้สุดยอดอลังการแน่นอนครับรอติดตามชมนะครับสำหรับ รถ ไอ้ รถแห่อุบลสายัณต์ซาวด์ชุดใหม่ครับระบบไฮดรอลิกเหมือนกันครับไฮดรอลิกแบบหันตู้หันข้างหันตู้ไปทางหลังก็ได้หันมาทางหน้าก็ได้เนาะครับเนาะโอ้สุดยอดดีๆครับนี่แหละครับ ต้อง อลังการไปเรื่อยเนาะครับเนาะเพราะว่ายุคสมัยมัน สมัยนี้ การแข่งขันการทำไอ้รถแห่มันไปกับเฮ็ดเนาะครับเนาะเฮ็ดให้มันอลังการเออ เสียงมันก็ดังดีเนาะครับเนาะ ฝากไว้ในแม่ครับผม อ่ะขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แล้วครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ